ไปแลกอีกหนึ่งเรื่อง
อ่าอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยคนบางกลุ่มต้องมีการทำใจในการที่จะรับฟังข่าวนี้นะคะเออแต่บางกลุ่มก็จะภาคภูมิใจเออสีแดงเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อเนี่ยการใส่เสื้อสีแดงมาไม่พื้นนะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้พาไปแล่สาวอกของหงแดงพังงาค่ะเขาได้มีการนำถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถโพทองอ่านี่แห้ละค่ะมีแห่ฉลองแชมป์รอบเมืองพังงานี่ไม่ได้มาเล่นๆนะเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะ
โอ ครับ กะ
เหตุการณ์นี้นะคะที่เราเห็นนะคะแรกวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะสี่โมงเย็นค่ะที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์พังงาอำเภอเมืองพังงาค่ะก็จะมีกลุ่มลิเวอร์พูลพังงาคลับนี่แหละค่ะเขาจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า แชมป์ลีกทั้งทีก็ต้องฉลองให้สุดนะคะนี่แหละค่ะทุกคนก็รวมกันใส่เสื้อทีมลิเวอร์พูลสีแดงกันมาเลยค่ะรวมตัวกันจัดขบวนแห่ถ้วยแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกจำลองนะคะฉลองการคว้าแชมป์ฤดูกาล
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า บนรถโพทองก็คือเป็นรถโดยสารซ่องแถวประจำที่เขานี้แหละนะคะ
รถท่องเที่ยว อ่า กับ
แล้วก็มีขบวนรถแห่นะคะตามมาด้วยรถยนต์รถเครื่องก็มีรถพ่วงเออนะคะ
รถเครื่องรถพ่วงข้าง อ่านะครับหน้ารายการรถเครื่องเสียงรถสไลด์รถกระบะนะครับกว่ายี่สิบคันหน่วยงอมทุกคันในประดับประดาโดยธงสมุทรซ่อนได้นะ
อืม ลิเวอร์พูล
อ่านะครับโอเคไปตามเส้นทางรอบเมืองพังงาสร้างความสนใจกับประชาชนทั้งสองข้างทางนะครับและกับผู้สัญจรบนถนนโดยเฉพาะเล่าสาวกนะครับส่งเสียงแสดงความยินดีและก็ เขาเรียกบางจุดก็มีการจอดรถแฟนคลับที่รวมได้ถ่ายรูปกับถ้วยแชมป์ด้วยนะ
ค่ะ
ก็จะลงถ่ายรูปเช็คอินวงเวียนเข้าตาปูกันจากนั้นก็เป็นโรมาเลียงชะโล่งนะครับสั่งสั้นแชมป์กันดูการแข่งขันนัดสุดท้ายที่ร้านนเซวานานายการุณชูสร้างกับรองนายกเทศมนตรีตำบลทับปุดเนี่ยแกกล่าวว่าการจัดกิจกรรมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของกลุ่มลิเวอร์พูลพังงาคลับนะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วหลังก็เคยจัดมาแล้วเมื่อปีสิบเก้านะ
อืม
ปีนี้ก็ได้นำรถโพทองนะครับรถท่องเที่ยวประจำถิ่นนี่แหละครับของชาวอันดามันมารวมแห่ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับจำลองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เพื่อสร้างความฉลองแชมป์สูงสุดครั้งที่ยี่สิบของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนะ
อืม
ก็ชาวแมนยู
เออใช่ลิเวอร์พูลเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่านี่มีคนหนึ่งท่านี้เราใส่สีแดงแปลบมาเลยนี่เขาจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะแต่ว่าอีกอีกฝั่งหนึ่งเขาก็อาจจะรอจัดอยู่
อ่า น้องจี้เลยนะ